กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ Black Body Toy Channel ก็ได้ทำการกลับมารีวิว Action Figure กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มีงานของ ZD Toy เป็น War Machine Mark วัน นั่นเองครับ มารีวิวกันอีกแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างกับแพ็กเกจของ ZD Toy ตัวนี้ครับก็จะเป็นรูปของ War Machine Mark วัน ทางข้างหน้าเลยนะครับ ก็จะไม่มีเว้าตรงส่วนตรงนี้แล้วที่เป็นกลมๆเหมือน Mark ก่อนๆ อันนี้คือข้างหน้าครับ ขอย้ำนะครับนี่ก็คืองานลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์นะครับผม จะเป็นสติกเกอร์ลุงแบบนี้นะครับ นี่ดู ข้างหน้าก็จะเขียนว่า War Machine Mark วัน Marvel Studio แล้วก็ character ตัวนี้มาจากเรื่อง Iron Man ภาคสองนะครับ นี่ครับข้างๆก็จะมี War Machine แบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านเลย ส่วนข้างหลังก็จะเป็นรูป artwork ต่างๆนะครับ ของ War Machine ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง มีอะไรแถมมาบ้าง ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ แต่ที่ผมเอามาก็คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจนะครับ ตัวนี้ packaging ก็คือเปลี่ยนไป ตัวนี้ก็จะคือไม่มีข้างไม่มีแผ่นที่เป็นรูป Iron Man ข้างในแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น Mark สี่สิบสอง ครับนี่เขาก็จะมีแผ่นแบบนี้มาให้ แต่ตัวของ War Machine ไม่มีแล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ก็คือถ้าเป็นพวก Iron Man มันจะมีรูกลมๆตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องมีรูปของ Iron Man ที่โชว์พวก Mechanic ข้างในพวกนี้ พอใส่เข้าไปปุ๊บ ปิดมันก็จะเห็นอย่างนี้ แต่ War Machine ไม่มีก็เลยไม่แถม อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ ขนาดกล่องก็จะใหญ่กว่าของ Iron Man Mark สี่สิบสอง หรือ Mark หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ แต่ผมอาจอาจจะเป็นไปได้ที่ หนึ่ง กับ เจ็ด จะขนาดกล่องเท่ากัน นี่ฮะ เท่ากัน โอเค แต่วันนี้เราจะมารีวิว War Machine Mark หนึ่ง ก่อนครับ ก็เปิดกล่องเข้ามานี่ครับ ก็จะไม่มีแผ่นแข็งๆรูป Iron Man แปะไว้แล้ว ข้างในก็จะมีตัวของ Action Figure แล้วก็ part เสริมต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ รวมถึง Action Figure ด้วยที่อยู่ในกล่องของ ZD Toys War Machine Mark หนึ่ง ครับ ก็จะมีชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็น Action Figure นะครับ ส่วนชิ้นที่สองก็จะเป็นพวกฐานนะครับ Stand ชิ้นที่สามก็จะเป็นมือเปลี่ยนนะครับหนึ่งคู่ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็น Part Effect ไฟ แล้วก็ชิ้นที่ห้าก็จะเป็นปืนกลของทางด้าน War Machine นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับนี่เป็นปืนคู่ครับ เป็นปืนกลคู่ของ War Machine ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์เสริมต่างๆที่หลังนะครับ เราก็จะมารีวิวทางด้านตัวของ War Machine กันก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Action Figure นะครับ ก็จะให้ดู detail รวมๆก่อนนะครับ ด้านข้าง อันนี้ด้านหลังครับ นี่ครับเขียนว่า Mark หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ครับ ก็หนึ่งอย่างที่ผมเห็นเลยนะครับ ของ War Machine ตัวนี้ก็คือ ผมรู้สึกว่ามันตัวบึกๆหนาๆ ใช้ได้นะครับ detail อะไรทุกอย่างทำออกมาดีหมด สวยงามมาก แต่ติดอยู่แค่อย่างเดียวเลยครับ ที่ผมรู้สึกว่าผมเห็นแล้วมันขัดตากับผมมากเลย ก็คือสีครับของทางด้าน War Machine ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมนะ ในกล้องคือทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีดำด้านๆนิดนึง แต่ของจริงคือมันดูแบบมันดูเป็นพลาสติกมากครับ มันดูเป็นพลาสติกเกินไป ไม่ใช่ว่าบอกว่างานนี้เป็นเหล็กนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไดแคสนะครับ แต่คือมัน มันแบบมันไม่เหมือนกับตัวเก่าๆ เดี๋ยวผมหยิบตัวเก่าๆให้ดู เดี๋ยวผมหยิบ Mark สี่สิบหก ให้ดู นี่ Mark สี่สิบหก ก็ยังคงเห็นว่าเป็นสี metallic สีแดงอยู่ ผมเข้าใจว่าทาง ZD Toys เขาอาจจะให้อารมณ์แบบว่า เออ ดุดุ dark dark หน่อยก็เลยออกแบบให้มันเป็นสีแบบด้านๆ แต่สีที่ด้านที่เขาเลือกมาผมดูว่ามันยังคงเป็นออกเป็นพลาสติกครับ สีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ในความคิดของผมนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของจุดขยับครับ ทางด้านจุดขยับก็ เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีการพัฒนาครับ ก็คือถามว่าไอ้ตรงเนี้ย มันดูเหมือนในหนังเลยใช่ครับ ดีทำดีทุกอย่าง แต่คือพอไอ้ตรงเนี้ยนูน มันเหมือน Mark เจ็ดอย่างหนึ่งครับ ก็คือ ตรงนี้มันจะนูนเหมือนกัน สองตรงนี้มันจะนูน ดูครับ พอนูนปุ๊บมันทำให้ติด แต่ของ Mark เจ็ดมันยังดีที่มันเงยหน้าแล้วหมุนได้ หมุนได้ อ่า แต่ของ War Machine ครับดู มันเงยหน้าไม่ได้นะครับนี่ ติดนะฮะ ติด ก็เลยแบบว่าเป็นที่น่าเสียดายคือ พยายามเก็บ detail รายละเอียดดีแล้ว แต่ทางด้านของจุดขยับนี่คือต้องยังต้องปรับปรุงนะครับในด้านของหัว บางตัวก็เงยหน้าได้เยอะ บางตัวก็ เงยหน้าได้น้อยก็อันนี้แล้วแต่ดวงเลยครับของมาร์ค แต่ก็โอเคครับ งานพวกนี้ ถือว่าในราคาเท่านี้ก็โอเค แล้วก็หัวไหล่ครับ มีการพัฒนาตั้งแต่ Mark ห้าสิบแล้ว ผมเห็นตั้งแต่ Mark ห้าสิบแล้วนี่มีการดึงออกมาได้นี่หนึ่ง step นี่ ดึงออกมาได้เยอะเลยครับ ก็จะทำให้เราจัดท่าได้ง่ายขึ้น นี่แขนก็กางได้ขนาดนี้เลย แล้วก็ปิดเข้าไป อันนี้คือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียก็คือ ไอ้ตรงนี้แหละที่กางออกมาได้เยอะเนี่ย มันจะมีเดือยอยู่ข้างในครับ เป็นกิฟต์ ก็คือถ้าตกเนี่ย ก็คือจะหักง่ายมาก อันนี้ก็คือต้องระวัง ผมเคยพูดไป ในคลิปก่อนๆแล้วว่าผมเนี่ยเคยทำ Mark ห้า ตก แล้วตรงนี้หัก ผมก็เลยต้องติดกาวไว้ โอเคครับ ก็ข้อควรระวังก็ประมาณนี้ แล้วก็หมุนแขนได้ครับ สามร้อยหกสิบ องศา ข้อศอกเป็น double joint แต่ตรงนี้ก็จะหักไม่ได้มากเท่ากับ Mark อื่นนะครับ เพราะว่าจะติดตรงส่วนของ ชิ้นเกาะตรงนี้นะครับ ชิ้นเกาะ forearm แล้วก็ตัวนี้มีการ์ดนะครับ การ์ดมือมาให้ด้วย ตรงนี้ก็ขยับไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องระวังว่าจะหัก แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ball joint นะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา โอเค แล้วก็ผ่านเรื่องของแขนไป หน้าอกครับ หน้าอกก็ดึงให้ได้หนึ่ง step ครับ หมุน ได้ระดับหนึ่งงอได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วงเอวก็งาน ZD Toys จะขยับไม่ได้นะครับ ช่วงเอว นี่ขาดึงได้หนึ่ง step ครับ เตะมาข้างหน้าได้ขนาดนี้เลย ก็ถือว่าโอเคครับ ได้เยอะอยู่ แต่ที่น่าเสียดายก็คือช่วงนี้ครับ นี่ อ่ะ เนี่ย เป็นไง ตรงนี้ต้องระวังครับ พอเราขยับแรงปุ๊บสีถลอกเลย นี่ตรงนี้นะครับ ต้องระวัง งาน ZD Toys นี่ครับ เพิ่งเป็นสีถลอกสดๆร้อนๆเลยครับนี่ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็น Battle Damage โอเค ช่วงของ รายละเอียดตรงขา detail ตรงข้อหัวเข่านี่คือเก็บได้ดีมากนะครับ ตั้งแต่มาก่อนๆแล้ว คือเก็บได้สวยมาก หัวเข่าเป็น double joint นะครับนี่ ส่วนข้อเท้าตัวนี้ครับ ขยับไม่ได้นะครับ ก็คือ มันขยับได้แหละ แต่แบบมันติดกับไอ้ตรงเนี้ย ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรตรงช่วงขาเนี่ย มันก็ทำให้ขยับได้แค่นี้นะฮะ โอเค ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านจุดขยับนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ลืมพูดไปนะครับ ก็คือ เหมือนที่บอกว่าเป็น signature ของเขานะครับ ทางด้านของ ZD Toys ก็คือเขาสามารถเปิดข้างหลังนี้ได้นะครับ พวก wing ข้างหลังนี่ ทำให้เห็นแบบ mechanic ข้างใน นี่ ก็ตัวนี้ก็นำกลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เราก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์เสริมครับของตัวนี้ ตัวนี้ก็มีอุปกรณ์เสริมของเล่นใหม่เล็กๆน้อยๆเพิ่มมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นปืนกลนะครับ ก็จะประกอบเข้าไปที่ หลังของหลังแขนของทางด้าน War Machine เลยนะครับ ผิดด้าน นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ผมเห็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งแล้ว ข้อเสียก็คือ ไอ้ตรงนี้ที่ใส่เข้าไปนะครับ มันดูง้องแงงมากเลย มันดูแบบไม่แข็งแรงอ่ะ มัน ไม่เหมาะกับการเล่นรุนแรงครับ เหมาะกับการตั้งโชว์อย่างเดียวเลย พูดง่ายๆ แต่ถ้าถามผมเป็นปัญหาไหม ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่น ผมตั้งโชว์อย่างเดียว อ่าโอเค นี่ ก็จะได้ปืนออกมาประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับนี่ ปืนกลนะนี่ ปืนกลใหญ่ครับ ปืนกลหนัก อันนี้ก็ มีข้อเสียนะครับ ที่ควรจะติ แต่เดี๋ยวผมประกอบก่อนแล้วค่อยมาติทีหลัง เราก็ใส่ลงไปครับ มันจะมีเดือยอยู่อ่ะ ใส่ลงไปปุ๊บ ชิ้นนี้เราก็ประกบกับข้างหลัง กดเข้าไปมันจะล็อกพอดีกึกนะ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย War Machine ก็ถ้าถามผมว่าโดยรวม สวยไหมสวยนะ นี่ข้อเสียของปืนกลตัวนี้คือ มันฟิกตายมาครับนี่ แทนที่มันจะหมุนได้ขยับได้ มันคือมันฟิกตายมาอย่างนี้เลย ก็คือแบบผมดูว่ามัน มันเสียดายครับ มาขนาดนี้แล้ว แทนที่จะขยับได้หน่อย สายโมนี่ก็คงจะไปโมกันได้นะครับ ผมเห็นในกลุ่มเริ่มมีคนโมแล้ว แล้วก็ไฟ part เสริมที่เป็นเอฟเฟกต์ไฟนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะนี่ อุ้ยก็ภาพโดยรวมของ War Machine Mark หนึ่ง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ถามผมว่าสวยไหม ผมว่าสวยมากนะ detail ทุกอย่างทำมาดีเลย ติดอยู่เล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็คือราคาเท่านี้นี่ครับ ถ้าเทียบกับ Mark สาม กับ Mark หก ก็คือสวยกว่าผมชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ผมเก็บสะสมไว้สำหรับ ZD TOYS นะครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวรีวิวประมาณนี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ